คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมคะ ว่าคุณรักใครบ้างในชีวิตนี้ หนึ่งในนั้นมีคุณหรือไม่คะ หลาย ๆ ครั้งที่เราจะได้ยินเสมอว่า เราต้องรู้จักรักตัวเองให้ได้ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น และวิธีการที่จะรักตัวเองนั้นมันก็มีหลายรูปแบบ เพียงแค่เปิดใจยอมรับในตัวของคุณเองเสียก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายคุณผู้ฟังกับ topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮกันนะคะ วันนี้มีข้อคิดจากหนังสือที่น่าสนใจที่จะฮีลใจกันได้ค่ะ เป็นหนังสือที่ฮีลใจให้ความรู้สึกดีกับตัวเราเอง และเป็นหนังสือเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้อยู่บนโลกนี้ให้ได้ กับหนังสือที่มีชื่อว่า วิชาใจเบา หรือว่า Lighter ที่เขียนโดยคุณยัง พูเอโบร จากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to เป็นหนังสือที่เน้นถึงการปลดปล่อยพันธนาการในอดีตของเรา โอบกอดปัจจุบันที่เบาสบาย ไปสู่อนาคตแห่งความเป็นไปได้ เรามาสัมผัสวิชาใจเบาไปพร้อมๆกันนะคะ หนังสือวิชาใจเบาเล่มนี้ เป็นหนังสือที่จะแนะนำเส้นทางแห่งการเยียวยา ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่าเป็นการช่วยเพิ่มความสุขและความเบาสบายให้กับชีวิตได้จริง ผู้เขียนได้เล่าประสบการณ์ของตัวเขาเอง ตั้งแต่เมื่อเขาเคยทุกข์ทรมานจากการติดยา ก่อนจะเริ่มต้นทำสมาธิจนจิตใจเบาสบายขึ้น แล้วเส้นทางชีวิตมันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดี นอกจากการทำสมาธิแล้ว เขายังพูดถึงการรักตัวเองในแง่ของการตระหนักในตัวตน และการเรียนรู้ที่จะเยียวยาจิตใจด้วยการยอมรับตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบัน และปลดปล่อยตัวเองจากความต้องการ และความยึดติดทั้งปวง หากคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้มันยากขึ้นทุกที และมันเกินจะรับไหวแล้ว ลองปล่อยวางบางสิ่ง เพื่อให้ใจเบาสบายขึ้น และเปิดรับสิ่งดีๆ ไปพร้อมๆกับการเดินทางของหนังสือเล่มนี้ แล้วคุณจะได้รู้ว่าเรายังมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้อีกมากทีเดียวค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็สามารถเยียวยาจิตใจและให้ข้อคิดดีๆกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ มันก็ต้องมาจากข้างในจิตใจของเราเสมอ หากคุณรู้จิตใจและตัวของตัวเองแล้ว มันก็ง่ายต่อการเยียวยาตัวเอง คุณจะต้องค้นพบตัวเองให้ได้เสียก่อน ก่อนที่คุณจะเยียวยาตัวเองได้ คุณจะต้องรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นก่อน คุณจะต้องรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุณเจ็บปวด การนั่งสมาธิจะช่วยให้คุณค้นพบตัวเองได้ดีขึ้น แม้ว่าในช่วงแรกของการฝึกสมาธิ มันอาจจะไม่มีความเคยชินกับตัวคุณเอง คุณอาจจะรู้สึกอยากเลิกนั่งสมาธินั้นไปเลย แต่ถ้าคุณพยายามฝึกได้ตามแผนที่คุณวางเอาไว้ ในเวลาแค่ไม่กี่วัน คุณก็จะมีความเคยชิน เมื่อคุณเริ่มเคยชิน และสามารถที่จะทำสมาธิได้ โดยที่ไม่ได้รู้สึกต่อต้านมากนัก เมื่อคุณฝึกบ่อยๆ คุณก็จะเริ่มรับรู้ถึงตัวตนของคุณที่อยู่ภายในมากขึ้น คุณจะเกิดความนิ่งมากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้คุณค้นพบกับต้นตอของปัญหา และคุณก็จะค่อยๆรู้ว่า คุณจะต้องทำอย่างไรต่อไป ความกังวลกระวายของคุณก็จะได้รับการเยียวยา สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงจากภายใน การที่จะทำให้ความเครียดนั้นหายไปได้ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเองก่อน สิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจก็คือ เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของอดีตของตัวเอง ที่ผ่านมาเรามักจะปลดปล่อยให้ความโกรธ คำพูด และการกระทำมามีอำนาจเหนือเรา จนเราต้องเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่า และส่วนที่ยากที่สุดก็คือ ในช่วงแรกของการฝึกฝน คุณจะพบกับความอึดอัดและแรงต่อต้านของตัวคุณเอง ความยากลำบากเหล่านี้ล้วนเกิดจากความที่คุณไม่คุ้นเคย แต่ถ้าคุณอดทนได้ และคุณฝึกฝนสมาธิได้บ่อยๆ คุณจะเริ่มเคยชิน และเกิดการต่อต้านน้อยลง เมื่อนั้นความสามารถในการปล่อยวางเรื่องที่ทำให้เป็นปัญหา หรือเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวด มันก็จะสามารถปล่อยวางได้มากขึ้นตามลำดับค่ะ เมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอ ในการเยียวยาจิตใจ มันก็จำเป็นจะต้องใช้พลัง ซึ่งการทำสมาธิก็ถือว่าเป็นการสร้างพลังอีกอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างพลังที่เกิดความสงบ และเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราสามารถทำสมาธิได้อย่างถูกต้อง มันก็จะสามารถช่วยเราให้มีอิสระ และสามารถแก้ปัญหา หรือรู้สาเหตุของปัญหาและความวุ่นวายต่างๆในชีวิตได้ สมาธิจะช่วยให้เราลดความกังวลและความเครียดลงไปได้อย่างมากค่ะ ถ้าหากเราสามารถทำสมาธิได้ทุกวัน เราจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เราจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในทางจิตใจที่ดีขึ้น เราจะเป็นคนที่มีความตรงต่อเวลามากขึ้นถ้าเราต้องการ เราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้น หากเรามีการทำสมาธิได้ทุกวันก็จะยิ่งเป็นการดี ยิ่งทำสมาธิได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับการเยียวยามากขึ้นเท่านั้น ความเจ็บปวดภายในใจของคุณก็เปรียบเสมือนกองไฟกองใหญ่ที่มาอยู่สุมใกล้ตัวคุณ โดยที่คุณไม่อาจจะหลบหนีไปได้ เพราะว่ามันมีเชือกที่ผูกไว้กับกองไฟกองนั้น แต่การทำสมาธิจะช่วยให้คุณถอยห่างจากความทุกข์ใจ เปรียบได้กับการที่คุณสามารถที่จะเดินออกห่างจากกองไฟนั้นได้มากขึ้น คุณสามารถที่จะยืดเชือกนั้นให้ออกไปไกลจากกองไฟนั้นได้ ยิ่งคุณทำสมาธิได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งออกห่างจากกองไฟได้มากขึ้นเท่านั้น ความร้อนของไฟมันก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ แม้ว่าคุณไม่อาจจะตัดเชือกนั้นได้ แต่ความเจ็บปวดมันก็ลดลงได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะขยันออกห่างจากกองไฟนั้นได้บ่อยแค่ไหน หรือสามารถยืดออกไปห่างไกลแค่ไหน นั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ยังได้บอกด้วยว่า ในการใช้ชีวิตของเรานั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะทำให้เราอยู่รอด นั่นก็คือความพยายาม เมื่อเรามีสมาธิแล้ว ความพยายามก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะเยียวยาความเจ็บปวดของคุณได้ คุณจะต้องวางแผนและจัดการลงมือทำด้วยตัวเอง การที่จะนั่งรอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนั้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีผลดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่คุณวางเอาไว้ มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเยียวยาที่ดีและเร็วขึ้น แต่ถ้าคุณอยากจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเอง แม้ว่าคนอื่นๆอาจจะช่วยเหลือคุณได้ แต่คนที่จะช่วยคุณได้มากที่สุด นั่นก็คือตัวของคุณเอง ถึงแม้ว่าเราจะมีสมาธิและมีความพยายามแค่ไหน โลกก็เหวี่ยงบททดสอบมาให้เราได้เสมอ ในโลกของความเป็นจริง การเดินทางของเรานั้น มันย่อมต้องสะดุดอยู่บ่อยครั้ง หรืออาจจะต้องถอยหลังบ้างก่อนจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แต่การกระทำของเราในวันนี้จะเป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ที่จะเบ่งบาน และผลิดอกออกผลให้กับชีวิตเราในภายภาคหน้า จงอย่ามองแต่เพียงความสำเร็จหรือความสมบูรณ์แบบของชีวิต เพราะนั่นจะทำให้จิตใจของคุณเป็นพิษ และตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ได้ ในความพยายามและการมีสมาธิจะค้นพบกับความจริงและการหลุดพ้นได้นั่นก็ต้องใช้เวลาด้วย ในสมการของความสำเร็จทั้งภายในและภายนอก จะพบว่าความเร็วเป็นเพียงปัจจัยเล็กๆเท่านั้น จะดีกว่าไหมหากเราตั้งมั่นกับความพยายาม ความมุ่งมั่น และความสม่ำเสมอในระยะยาว จงจำไว้ว่าส่วนหนึ่งที่จะทำให้ภูเขายิ่งใหญ่และยืนยง ก็เพราะว่าพวกมันค่อยๆที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ และเป็นการก่อร่างสร้างตัวมานานแสนนาน ดังนั้นจงรับมือกับปัญหาทุกรูปแบบ และจำไว้เสมอว่าเราไม่ได้เก่งพอที่จะแก้ปัญหาได้ภายในวันเดียว ค่อยๆเรียนรู้ปัญหาและค่อยๆก้าวผ่านมันไป นั่นแหละคือหนทางที่ดีที่สุด การแก้ปัญหาไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนผิดเสมอไป บางครั้งปัญหานั้นอาจจะไม่ได้มาจากตัวคุณเอง บางครั้งปัญหานั้นคุณก็ไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว การแก้ไขและการที่จะทำให้เราผ่านมันไปให้ได้ นั่นถือว่าเป็นบทเรียนที่จะทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น และเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แบบ การเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ คือความตั้งใจ คือพลังที่ทรงอำนาจ และการพิจารณาอย่างชาญฉลาด ความกล้าหาญที่จะเคลื่อนไหวไปตามจังหวะก้าวย่างของเรา ดึงตัวเองออกมาจากการแข่งขันที่เราต้องบังคับตัวเอง มุ่งเน้นไปที่การกระทำอย่างตั้งใจ ทำให้เป็นความสำเร็จของเราให้ได้ สร้างความแตกต่างที่ใหญ่หลวง ซึ่งในสมการของความสำเร็จนั้น จะพบว่าความเร็วเป็นเพียงปัจจัยเล็กๆเท่านั้นจริงๆ และทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความจริงของเรา ไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่อย่างถาวร ไม่ว่าเราจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม หากมันไม่มีกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง ก็คงไม่มีชีวิตใดที่จะเกิดขึ้นมาได้อีก คุณย่อมเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ หากมองไม่เห็นว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งไหน เมื่อคุณไม่อาจยอมรับความเปลี่ยนแปลง ชีวิตย่อมสูญเสียเวลาดีๆไปด้วย เพราะจิตใจของคุณจะคอยแต่วิตกกังวลถึงจุดจบที่มันยังมาไม่ถึง ซึ่งทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปคุณก็จะไม่หลุดพ้น หรือไม่สามารถปลดปล่อยความทุกข์ทรมานได้ คุณจะต้องรักตัวเอง เยียวยาจิตใจ หากเราต้องการที่จะเยียวยาจิตใจของเราให้ได้ผลจริงๆ เราจะต้องเริ่มรักตัวเอง ซึ่งการรักตัวเองนั้นมีหลายแง่มุม ทั้งความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การสร้างนิสัยที่ดี และการยอมรับตัวเองโดยปราศจากเงื่อนไข ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้จะทำงานทั้งภายในและภายนอกตัวเรา เพื่อสร้างและสนับสนุนความรู้สึกรักตัวเองอย่างยั่งยืน แต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน การรักตัวเองไม่ใช่การซื้อสิ่งของที่ตัวเองต้องการให้ได้เยอะๆเท่านั้น การรักตัวเองไม่ใช่การยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก แต่การรักตัวเองเป็นการยอมรับทุกอย่างของตัวเอง และปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้ แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ และทำให้ได้ดีที่สุด ตราบใดที่สิ่งนั้นมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วมันทำให้เรามีความสุขด้วย ก็ให้ลงมือทำไปเลย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันจะช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี การเยียวยาไม่ใช่การเติมเต็มชีวิตด้วยความพึงพอใจ และไม่ใช่การไม่พบช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มันคือการอยู่กับความเป็นจริง การเผชิญหน้ากับความรู้สึก และไม่ให้มันสะสมเพื่อนำไปสู่หนทางอันตราย ไม่ให้สะสมไปสู่ความเจ็บปวด ไม่ให้สะสมให้อยู่กับช่วงเวลาที่ตกต่ำ เพราะการอยู่กับความจริงนั้น มันจะดีกว่าการแบกรับความเจ็บปวดที่ไม่ผ่านการพิจารณา ผู้ที่ผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัส แต่ยังคงอ่อนโยนต่อผู้อื่น มักไม่ได้รับการยกย่องอย่างเหมาะสม การไม่ยอมให้ความทุกข์นั้นมีชัย คือผลงานของผู้กล้า ปล่อยวางความขื่นขม ใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง แม้จะเผชิญกับสิ่งทั้งหลายนั้น นั่นแหละคือของขวัญชิ้นใหญ่กับโลกใบนี้ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ที่จะอยากให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกับหนังสือวิชาใจเบา ซึ่งเป็นหนังสือที่ให้แง่คิดและการเยียวยาจิตใจของเราได้ ให้เริ่มจากตัวของเราเอง การรับรู้ตัวเราเอง ยอมรับในตัวเอง และเห็นคุณค่ากับตัวเราเอง ซึ่งเป็นหนังสือในการพัฒนาตนเองที่กิ๊บเก๋อยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจกิ๊บเก๋จะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ หนังสือคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณได้เปิดโลกกว้าง และหากคุณพร้อมที่จะปรับ mindset ของคุณ หนังสือต่างๆก็จะช่วยให้คุณค้นพบกับสิ่งนั้น แต่นั่นคุณก็ต้องเริ่มจากตัวคุณ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองให้ได้ เปิดใจ เปิดโลกของความคิดของคุณ และยอมรับความคิดของคุณว่า ความคิดนั้นมันสามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ไหม ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกันนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ